โอ้ยอ้าวนี่มันประตูเหล็กไม่ใช่เหรออ้าวแล้วนี่มันคุกไม่ใช่เหรออ้าวแล้วนายเป็นใครอ่ะ
ท่านคือคูริลินยังไง
คุยดินบ้ามึงสิไอ้บอยแล้วนี่หว่าแล้วเราติดคุกเพราะอะไรอ่ะ
มึงเล่นมุกยาหลายรอบแล้วกูคิดไม่ทันเว้ย
โอเคทุกคนแล้วนี้นะครับเราก็อยู่ในแบบ Underwater Prison Escape นั่นเองหรือว่า
ไปสั้นปัญญาพิษ
เพซันเอ้ยพอซ่าอะไรวะไม่รู้เออเป็นว่าคุกก็คือว่าหนีออกจากคุกใต้น้ำไปทุกคนซึ่งตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำกัน น่ากลัวมากเลยเอ๊ะ กูเพิ่งนึกได้กูลืมส่ง resource pack ให้มึงนี่หว่า แล้วมึงไม่บอกล่ะ อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันดีกว่ามาเริ่มเลยอันนี้ข้างล่างมี
แน่นอนว่าต้องมีปุ่มอยู่ข้างล่างกูเห็นแล้ว
ฮะ ไหนขอดูด้วยไหนขอดูก่อนโอ๊ยมันกระโดด auto เลยเนี่ยปิดตรงไหนวะอ่ะไหนขอดูก่อนมีปุ่มเหรอ ฮะ ไม่มีปุ่มบอยกล่องก็ไม่ใช่กล่องกับดักข้างหลังนี้มีหรือเปล่าวะหลังไม่น่ามีแล้วเราจะออกไงวะฮะอะอะไร
ที
อ้าว ฮะแล้วข้างบนมีอะไรอ๋อก็คือถ้าเรายืนตรงเตียงเราจะโดดสูงเหรออ๋ออ่ะกดเลย
บิลิเวอร์ บิลิเวอร์อยู่
กดแล้ว กดแล้วไงต่ออันนี้ trapdoor เปิด
อ๋อที่เปิด
นี่ไงข้างหลัง
นี่ไง
ฮะ มึงรู้ได้ว่าลงไปได้โหต้องวางตัวหม้อปรุงยาอ่ะกูวางแล้ว กด อ่ะได้ของมา
อ๋อนี่ไง
อันนี้
ที่ขุดกับกระจก
block breaker ก็คือพังบล็อกได้แต่มันไม่ได้บอกว่าทุบบล็อกได้ทุกคน
นี่บอกนี่ไง
อ๋อก็คือเราจะทุบทำไมอ่ะ
อ๋อก็มันมีให้ reset อยู่อ่ะ
คือทุบได้ข้างล่างอ๋อโอเค อ๋อคูณได้2ครั้งแล้วก็ reset แล้วก็อ๋อได้มาใหม่อ๋อผมก็งง
หาทางแน่เลย
ว้าย เออใช่ต้องหาทางแล้วก็แล้วแม่งก็กด reset แล้วแม่งข้างล่างมันหายไปผมว่าขุดตรงเตียงหรือเปล่าวะ
ใต้เตียงปะ
เออมึงคิดเหมือนกูเลยเออแต่ว่าใต้เตียงมันก็ไม่ได้นะบอยมันขุดไม่ได้ใต้เตียงอ่ะอ๋อ เอ้ยตอนแรกนึกว่าขุดได้ประตูพังผมว่าเราก็ขุดหมดนะแล้วกระจกระวังเพื่ออะไรวะบอยฮะเอ้าเมื่อกี้จะเปิดก็เปิดง่ายอย่างเงี้ยเหรอแล้วเราเอากระจกเพื่ออะไร
เพื่ออะไรวะ
อันนี้โอ้โห
อะไรอ่ะโห
เรา บอยชอบเลขไหนอ่ะ อันนี้ห้องอะไรอ่ะห้องอาหารเหรอ
308 เฮ้ยเอ้า 308มีที่ไอ้นี่เฉยริเวอร์เอ้าชอบห้องนี้ก็ได้เฉยริเวอร์นี่
ฮะ อ่ะเอาแล้วก็มีกล่อง แล้วเขาไม่ได้บอกวางตรงไหนได้นะ
เอ้าแล้วห้องแล้วเดี๋ยว
อ๋อ อ่ะงั้นเราหาเข้าทุกห้องเลย
นี่มีนี่
อันนั้นมีอะไร
มาดูดินี่มาดูดิ
อ่ะ อันนี้เป็นโอ้โหเป็นปลาเหรอแต่ว่านี่มันคือปลาคอกหรือกับปลาแซลมอนอะบอย
ตอนนี้ไม่มา
ทำไมแบบที่มันงงจังวะเนี่ย แผนที่อ่ะแอปเปิลทองบวกเพชรแอปเปิลทองบวกเพชรงั้นเหรอแล้วตรงนั้นมีกล่องบอยเปิดยัง
เป็นไปไม่ได้
เนื้อซอมบี้แล้วก็มันฝรั่ง ข้างหลังเราเข้าได้ไหมไม่ได้หรือว่าเราต้องเอาแอปเปิลจากคนนี้ใช่ไหมบอยเรา
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมาห้องนี้ยัง
เอาได้ไงได้แอปเปิลมาแล้วแล้วเพชรอ่ะ อ่ะหัวเขามีอะไรไหม
เพชรมานี่มาหานี่มาหานี่
อ่ะกูใส่แม่งเลยมีเพชรเหรอ
นี่เพชรมาหานี่
อ๋อ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ห้องเหมืองอ๋อห้องเหมืองนี่ไง อ่ะแล้วก็ขุดไปเลยแล้วขุดได้เป็นนี่สีฟ้ามาอ๋อ อย่างนี้นี่เองคือตอนแรกผมไม่ได้มาห้องตรงนี้ผมเลยไม่รู้ไม่งั้นกูยืนโง่ตรงนั้นแหละ <laughs> ไอ้นี่ก็ไปบอกกูอ่ะขุดเหล็กนี่เป็นเหล็กเลยไหมไม่ได้ต้องเผาก่อนอ่ะเดี๋ยวผมเสกให้บอยก่อนหาเพชรหาเพชรน่าใช่นะรูปแผนที่มันคือแอปเปิลทองกับเพชรอ่ะมันน่าจะอยู่ลึกหรือเปล่า
นี่เพชร
เอาแล้วไม่ขุดให้กูนะเอาบอยอ๋อกูถือด้วยขุดหินอยู่กูตกใจอ่ะแล้วครับ แต่ของเราอ๋อก็คือว่าผมต้องทายเปิ้ลทองอ๋อใช่ใช่ใช่บอยต้องขุดทองด้วย9อันเอ้ย8อันถ้าเราจะ craft เตาเผาไงวะ
ก็ที่มึงไม่เห็นหรอเนี่ยมึงเห็นไหมที่มึงขุดอยู่ก็หินอะ
ไม่คือเราจะหาโต๊ะ craft ที่ไหนมันมีโต๊ะ craft ด้วยเหรอผมขุดทองก่อนว้ายเมื่อกี้ตอนบอยไปเขาบอกว่าให้คืน pickaxe ด้วยนะก่อนเดินทางไปไหนที่ก็มันมีอะไรบางอย่างแล้ววะเมื่อกี้ตอนเรา pickaxe คือเอาจากกล่องใช่ไหมกล่องก็ไม่ได้เป็นหีบกับดักนะเชื่อปะ
เออ
ก็เป็นหีบธรรมดาอ่ะขุดมาแล้วทุกคนถ้าเป็นตรงนี้ขุดไม่ได้แล้วอะอ่ะเนี่ยตรงนี้มันขุดบล็อกไม่ได้แล้วอะอ่ะอ๋อก็คือแบบไม่ให้เราขุดก็คือจะให้เป็นทางขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้อ่ะเราก็เก็บให้คืนใส่มันน่าจะมีสักห้องหนึ่งที่มีโต๊ะ craft หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมต้องเข้าห้องดูห้องคุกใหม่หรือว่าห้องคุกมันอาจจะมีใต้คาบไอ้ใต้คาบมันอาจจะมีโต๊ะ craft ซ่อนอยู่ข้างล่างนะบอยแล้วบางทีเตียงห้องนั้นอาจจะโดดขึ้นได้ผมเดานะ
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีตรงนี้เข้าไม่ได้
อันนี้โดดสูง
เลยต้องริเวอร์แปลไงวะ
อ่ะนี่ไงริเวอร์แปะไม่ได้อ่ะ อ้าวแล้วมึงขึ้นได้ไงเอ้าก็ตอนแรกผมขึ้นไม่ได้เฮ้ยตอนแรกกูโดด
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เออเนี่ยไปทองไอ้ชาร์จ
ตอนแรกกูโดดขึ้นไม่ได้นะเอ้า
เอาไปทองไอ้ชาร์จ
ก็คือมันหลอกให้เราไปขุดแร่เหรอ คือตอนแรกกูโดดขึ้นไม่ได้จริงแล้วบอย
กูก็โดดขึ้นไม่ได้
แล้วก็ครับปิ้งหรือว่าต้องโยนปึ๊บ นี่ไงได้ไกลมาสามารถทำลายกรงเหล็กได้ก็คือว่าต้องทำลายกรงเหล็กห้องนี้แน่นอน อ้าวก็คือต้องทำลายห้องข้างๆนี่ไง
นี่ไม่ใช่คงเหล็กทองข้าง
นี่ไงนี่ไงเออใช่ใช่โอ้
โอ้ช้าจัง
โอเค แล้วขดโคตรนานโอ้ใช่เหรอวะน่าใช่แหละก็คือแบบถ้าเราไปติดคุกในชีวิตจริงอะบอยแล้วก็เอากรรไกรมาแล้วก็มาตัดกรงเหล็กเงี้ย
ไม่กูก็ไปขุดดินด้วยขุดหินหาทางโพงหนีด้วย
โอ้โห อ่ะเสร็จแล้ว แล้วก็เปิดกล่องไม่มีอะไร ริเวอร์
มีทางลง
ว้ายอ๋อวางได้อ่ะ มันขึ้นดิบอย อ๋อก็คือดูดลงไป นี่ไงมีทางแล้วโอ้นี่ไงใต้น้ำเฮ้ยต้องว่ายน้ำไม่ทันนะบอย
เฮ้ย ทางหนีทางหนี
เราต้องไปไหนอ่ะก็คืออันนี้มันเป็นลูกศรอ่ะต้องทำอะไรอ่ะ
เป็นสีเขียวไอ้เขียวๆอ่ะ
ฮะอ๋อ มันปิดได้เหรอหมายถึงเราต้องว่ายเหรอ
เออ
อ๋อ อ่ะ
ใช่ป่าวะ
อ๋อมันว่ายแล้วมันเปลี่ยนสีว่ะ
ยังไงวะ
ตรงนั้นยังไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย อ๋อไม่เปลี่ยน
อ๋อ ตายกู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 ตาย
แต่ตอนนี้ผมหายใจใต้น้ำ infinity นะเราต้องมองดูว่าตรงไหนมันมีสีอ่อนหรือเปล่าแล้วยังไงอ่ะ
อ๋อทางเปิดตรงนี้
ฮะเปิดเหรอ
นี่ไม่
ตอนแรกมันไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ๋ออ่ะแล้วก็ขึ้นเหรอ
โอ้ยบัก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 
โอ้ อ๋อแล้วก็มาปลากลัวเฮ้ยปลากลัวมีบล็อกหายด้วยแต่ว่าไอ้ลูกศรนี่มันเอามาทำแล้วผมอยากรู้มากเลย ว้าย ปลากลัวก็ไม่ได้ยากนี่หว่าแต่บล็อกมันหายเอ้ย เออกูเก่งปลากลัวผมไม่ได้กากมันไอ้บอยไอ้ ไปแล้วโอ้บอยเร็วเข้าสู้เขาเร็ว <laughs> มึงนักปลากลัวจริงวะเนี่ยฮะไม่มีบาเรีย
มันมีบาเรียเหรอ
ยังไงอ้าว
เนี่ยเห็นไหม
กูยังโดดได้เลย <laughs> อะไรของมันวะ
แต่ว่าห้ามโดดตรงนั้นวะ
อ่ะดูเขา
อันนี้กูไก่
เร็วเข้า โอ้โหแม่งไม่ไหวที่ผีเลยอ่ะอันนี้ห้องมืด
โอ๊ย
อ๋อเราว้ามาอีกที่หนึ่ง
เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วรอดแล้ว
อ่ะอันนี้มีป้ายไม่ได้เขียนอะไร มีลูกศรอีกแล้ว อ่ะของหายอะบอย
เอ้า
อ๋อ
ใช่มันของหายตั้งแต่นี่แล้ว
นี่ไง บอยต้องให้โดนสีไหนอะ
มันเปลี่ยนกันหน้า
เออมันเบียดกันอะ
เกมโหมด3ก่อนแล้ว
อ่ะบอยเกมโหมด3ก่อนอ่ะ ฮะ
เป็นสีแดงปะ
มันไม่มีสีแดงไปอ๋อเป็นสีแดง อ่ะ
ไม่
ไม่ใช่อ่ะส้มแล้วก็เปลี่ยนเป็นชมพู
ไง
แล้วก็คือไปชมพู อ้าวแล้วก็เริ่มใหม่ก็คือถ้าเราพลาดเราต้องเริ่มใหม่บอยนั่นแหละ
เอ้า ใช่กูรู้ว่าราคาแล้วเริ่มใหม่กูถึงได้ถามกากไง
ก็คือถ้าเราทำผิดแบบไปแบบเลยบล็อกเนี่ยคือมันเริ่มใหม่เลยเว้ยอ่ะโดนสีปุ๊บกลับไปไอ้เอ้ยยังไงครับ อ่ะ
โอ้ย
เรียบร้อย อ๋อคือเหมือนต้องพังเรื่อยๆอ่ะบอยเขาบอกว่าให้โยนของลงท่อ ฮะแล้วของอยู่ไหนอ่ะอ่ะผมทำอีกรอบมึงก่อน อ่ะผ่านแล้วให้โยนของลงท่อแล้วกูจะโยนยังไงล่ะอ้าวเอ้ามาก็ออกได้นี่ป่ะอ๋อคือผ่านตั้งนานแล้วแต่เราโง่
กูว่ากูน่าเดินมาตอนแรกกูไม่เห็นเก็บบท3
อ่ะ แล้วไงอ่ะขึ้นมา โยนของลงท่อ โยนตรงไหนวะ อ้าวทุกคนอยู่แล้วก็วาร์ปมาเอาบอยทำอะไร
กูเป็นคนทำ
อ๋อเฮ้ยบอยอันนี้ถ้าเราโดนน้ำแล้วกลับมาที่เดิมนะ
โอ้ยมันว้ามากเลยจี
อ่ะ มากดก็คือเหมือนเมื่อกี้มันต้องโยนของหรือเปล่าอ่ะ
เออผมไปโยนตรงที่เราขึ้นไปแล้วก็โยนแล้วมันก็ไป
อ๋ออยู่ๆแบบมันก็วาร์ปมาเลยอันนี้เป็นสีแดงโอ้ยเอาสีแดงโดนแล้วเป็นไร
เอ้ย อะไรวะงงว่ะ
ไม่มันคือมันจะทางมันจะมาหายสีแดงห้ามโดน โอ้โหไอ้โดดข้ามได้ไหมอ่ะเอ้าอ๋อบอยสีแดงมันไม่ได้เป็นอะไรเลยมันแค่เป็น barrier กั้นเฉยๆกูว่าตกใจ
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
diamond อ่ะเอามาทำอะไรฮะ
อันนี้5 diamond เราหา5 diamond ไหมตรงนี้
อ๋อ ก็จะหา อ่ะมายืนตรงนี้แล้วก็ drop ใช่วะว้ายอ้าวแล้วก็ว่ามาอีกแล้วทุกคนอ้าวแล้วของกูหาย
บอกไม่ได้หา5 diamond ตั้งแต่ด่านแรกปะ
อ๋อนี่ไงเออ5 diamond ใช่
เอาเนี่ยได้หนึ่งละ
อ่ะผมได้หนึ่งแล้ว โอ้ยผมโดนน้ำตรงนี้มีอันนึงอ๋ออันนี้บอยเปิดแล้วนี่ว่ะเราต้องคอยดูกล่องกันดีอ่ะอ่ะตรงนี้ไงอันนี้บอยเอาไปแล้ว อันนี้ผมเข้าไม่ได้ว่ะ
ไปไงวะ
โอ้โหไม่มี barrier ซับซ้อนซ่อนเรื่องเหลือเกิน มาแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง
มีงาน3เลยเหรอ
อ่ะตอนนี้กูมี2อันแล้วก็เป็น5อ่ะ
กูมี
บอยโยนเลยโยนเลยโยนเลยอ้าวมี3มาเหรอ
ฮะ กูมีแค่หนึ่ง
อ๋อแล้วเราจะหาจากไหนว่ายน้ำมาแล้ว
เอ๋
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่
นี่ไง
อ่ะอันนี้เป็น3
นี่งานหนึ่ง
ฮะ
สี่แล้ว
อ๋อตรงนี้เป็น dropper อ๋อหลอกงี้มีแสง อ่ะขาดอันเดียวอ่ะตอนนี้กูมี3อ่ะ
สี่พี่ กูมีหนึ่ง
ผมว่าตรงต้นไม้ว่ะเชื่อวะแต่ต้นไม้มันก็ไม่มีอะไรนะเอ๊ะงงเลย
อ๋อดินะ
ฮะอะไร
นี่เขาได้ได้
ไปแล้ว อ่ะผมไม่รู้ผมหาก่อนอันนี้อ่ะเดินทางเปิดแล้วก็วนกลับมาอีกรอบนึงทางก็เปิด
อันนี้นี่
แล้วเข้าไป
ไป
ตอนนี้ผมมี2อันแล้วนะ
กูมีหนึ่ง
แล้วก็ตรง dropper อีกอันนึง
แล้วก็ไปข้างบนอีกสามแล้วกูโยนแล้วนะ
อ่ะ โยนเลยโยนเลย เย้เอา อ๋อ
แล้วต้องเก็บในตัวแล้วโดดเข้าไปดิ
ฮะอะไร
เก็บแล้วถือ
ถืออยู่เนี่ยเอ้า
อะไรวะ
ก็5 diamond แล้วทุกคนเอาแล้วไงต่อก็เราครบเอ้านี่ไงอ๋ออ่ะเขาบอกว่าเปิดชั้น 4โอ้โหมีอะไรทำทางหลอกเหรอ
เอาเนี่ย เอาเนี่ย โห
จบแล้วเหรอโอเค
โอ้โห
จบแล้ว
ปวดหัวว่ะแบบแม่งแหลกชิบหาย
map โดยคนนี้ทุกคนก็คือคนเดิมที่เราไปเล่น map เขามาอ๋อโอเคครับทุกคนเป็นไงสลับการโอ้โหนี่คุกใต้น้ำวันนี้เอาจริงนะกูเหนื่อยชิบหายในคุกใต้น้ำวันนี้เนี่ยแล้วดูวงจรเขาดิโอ้โห
เห็นด้วย
หรูอลังการแล้วแบบแอปเปิลทองบวกเพชร <laughs> มาสร้างใหญ่เงี้ยเหรอเฮ้ย map สั้นแต่คือแบบมันเล่นยากมากเลยเนี่ยโอเคเหนื่อยมากเลยกูว่าช่วงนี้กูคงพักก่อนกูว่าช่วงนี้กูคงพักเรื่องแบบหนีคุกก่อนเพราะแบบกูติดจนเหนื่อยแล้ว <laughs> หาทางออกนี่แหละ
ก็สำหรับคลิปนี้นะผมว่าชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย